สำหรับใครนะคะที่กำลังอินกับบทบาทซ่างกงเจียนนะคะจากเรื่องเหนือเมฆาชะตาลิขิตเนาะของหนุ่มเจิงเหล่ยนะคะรอบนี้ก็มาฟินมาอินกับ ซีรีส์เรื่องใหม่นะคะของหนุ่มเจิงเหล่ยนั่นก็คือเหนือสมรภูมินะคะที่ประกบคู่กับนางเอกสาวสวยโจเย่นะคะที่แบบว่ามีผลงานล่าสุดเลยก็คือเรื่องขจรรักนิรันดร์กาลเนาะเรื่องนี้นะคะไม่รู้ว่านางเอกจะหลับทั้งเรื่องหรือเปล่าเพราะว่าเป็นแนวย้อนยุคเหมือนกันนะก็คือแบบว่าพล็อตเรื่องนะคะก็คือนางเอกอะเกิดในตระกูลที่แบบว่าเป็นคุณหนูรองที่แบบเกิดจากเมียรองนะคะและแบบว่ามีพี่ชายที่เกิดจาก แม่หลักเออเขาเรียกอะไรนะฮูหยินใหญ่ใช่ป่ะแล้วทีเนี้ย ฮูหยินใหญ่อะมีลูกชายแต่ว่าลูกชายนางไม่แข็งแรงแต่ว่านางเอกเนี่ยที่เกิดไล่เลี่ยกันนะคะก็เลยแบบว่าสลับปรับเปลี่ยนตัวนะคะก็เลยให้นางเอกมาปลอมตัวเป็นพี่ชายเนาะนางเอกก็แบบไปร่ำเรียนวิชาต่อทรงต่อสู้เก่งกาจฝึกฝนตนเองจนได้เป็นแม่ทัพพอนางเอกเป็นแม่ทัพนะคะพี่ชายที่แบบว่าเจ็บออดออดแอดแอดพี่ชายของนางเอกก็ได้กลับมาทวงคืนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะสุดท้ายนางเอกเนาะก็ได้กลับมาเป็นคุณหนูแล้วก็ถูกจับให้แต่งงานออกเรือนไปนะคะแต่ที่แบบว่าที่น่าเศร้าก็คือชายคนนั้นนะคะเขาไม่ได้รักนางเอกเลยนะมีแบบทรมงทรมานกลั่นแกล้งนะคะจนนางเอกต้องตุยนะฉากนี้มีทั้งแบบนางเอกตาบงตาบอดด้วยเมื่อนางเอกตุยแล้วด้วยความที่นางเอกแบบว่าชอบเรื่องการต่อสู้ชอบแบบแนวทหงทหารนางเอกก็ได้เข้าไปฝึกในค่ายของพระเอกนะคะในค่ายทหารของพระเอกก็คือแบบว่าเออปุกปิกรักกันขึ้นมานะคะแต่ว่านางเอกก็ไม่ลืมความแค้นนะก็กลับมาแก้แค้นนะคะเรื่องนี้บอกเลยว่ามันมากเป็นซีรีส์แนวแบบว่าย้อนยุคได้ทันใจแบบกลับมาแก้แค้นได้แบบรวดเร็วมากๆเลยนะคะมีทั้งหมด สี่สิบ ตอนนะคะเป็นแนวรักโรแมนติกย้อนยุคดราม่าแล้วก็มีแนวสงครามนิดหน่อยการเมืองนิดๆนะคะสำหรับใครชื่นชอบนะรอรับชมได้เลยนะคะที่ทางเว็บทีวีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย